วันนี้ป้าจะทำแกงกะหรี่ไก่ ไก่ป้าใช้อยู่ โลฝ่านะ โลกับหนึ่งขีดหนึ่งขีดครึ่ง สะโพกบนกับ กับปีกบนผสมกัน แล้วก็นี่น้ำกะทิป้าใช้อยู่ หนึ่งพันกรัม หนึ่งพันกรัม หรือหนึ่งโล ป้าใช้มันเทศสองหัว ป้าไม่รู้กี่ขีดนะแม่ค้าไม่ได้บอก ใช้สองมีอยู่สองหัว แล้วก็เครื่องน้ำพริกแกงป้าใช้อยู่ ร้อยกรัม ถ้าใครชอบเผ็ดก็เพิ่มได้นะ แล้วก็มี ป้าจะใส่ใบมะกรูดด้วย ใบมะกรูด แล้วก็พริกเขียวแดงพริกฟ้าเขียวแดง แล้วก็หอมใหญ่ป้าไม่ได้วาง วางไม่พอ แล้วก็มี ผงเครื่องปรุงมีเกลือ เกลือนี่เกลือ น้ำตาล น้ำปลา ผงปรุง แล้วก็ซอส ซอสฝาเขียว เดี๋ยวไปดูป้าทำนะ ผัดเครื่องแกงจ้า ผัดไปเรื่อยๆจ้ะ จนหอมแตกมัน น้ำน้ำแห้งก็เติม ฉุนมาหาป้าแล้ว ลูกก็หยิบกล่อง มาผิด โอ้ยฉุนเหมือนกันเนาะ เติมกะทิลงไปจ้าแห้งแล้วเติมกะทิ เตาฟู่อ่ะ ก็จะแรงนะ จะแรงกว่าเตาบ้าน เดี๋ยวค่อยมาดูตอนป้า ปรุงใหม่แล้วไปไกลจ้ะ ได้ยินไหมเอ่ยกล้องไกลป้านะ ถ้าใครอยากให้น้ำพริกสีเหลืองสวยๆก็ ใส่ขมิ้นเยอะหน่อย แล้วก็พริกไทยลดลงพริกไทยดำเนี่ยสีเลยค้ำอย่างเงี้ยพริกไทยดำเยอะสีจะค้ำ สีจะไม่ค่อยสวย ค่อยๆผัดจ้ะ ให้ไก่ สุกสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อย เติมเครื่องเนาะ ปรุงจ้าป้าลืมเปิดคลิปแต่ใส่ ซอสลงไปแล้วเกลือใส่ลงไปแล้วลืมลืม ป้าถ่ายใส่หม้อแล้วนะป้าไม่ได้เปิดป้าลืมเปิด ปรุงก็ยังไม่เปิดเลยลืมนึกว่าปลดไปแล้ว นี่ผงปรุงนะจ๊ะ ชอบมากก็ใส่มากแล้วป้าใส่ มีน้ำไก่เยอะป้าเลยใส่ไปสองช้อน ช้อนชา รอเดือด เดี๋ยวใส่มัน ใส่มันเลยนะก็จะได้สุกไปพร้อมกับไก่ไก่จะได้ไม่เละ มันจะยังไม่คนนะรอให้เดือดก่อน เพราะว่าไก่เรายังไม่สุกดี คนแล้วเดี๋ยวคาว ต้องรอให้เขาเดือดพล่านก่อนแล้วค่อยคน คนแล้วก็จะชิมรส ไม่ได้แล้วก็ ค่อยเติมทีหลังเนาะ เดี๋ยวป้าชิมกันนะ เผ็ดอยู่นะ รสมันก็อร่อยอยู่แล้วไง ใส่หน่อย แต่น้ำมะขามจ้ะ ก็จะใส่สองช้อน หอมใหญ่จ้ะ ก็ใส่ที่หลังเพราะว่าเขาสุกง่ายหอมใหญ่ ก็จะเละไง มองในกล้องเหมือนไม่สวยนะ แต่มองข้างนอกสวยอยู่นะเนี่ย เหลืองอยู่ พริกชี้ฟ้าจ้ะ ใบมะกรูดจ้ะ แกงกันเขาใส่เปล่ารู้นะ แต่ป้าใส่ป้าว่าหอมดี อาจจะไม่เหมือนใครเขาก็ได้เนาะ ครัวใครครัวมันเด้อ เดี๋ยวว่ากันนะ ไม่มีผิดไม่มีถูกเด้อ การทำกับข้าว ครัวใครครัวมัน ครัวเขาครัวเราไม่เหมือนกันเด้อ แล้วแต่คนกินน่ะ จะว่าป้าทำไมทำไม่เหมือนคนอื่นวะ เดี๋ยวป้าขอชิมกันนะ เดี๋ยวขอชิมก่อน ช้อนเลอะมะขาม เอาไม่ได้ อืมเผ็ด แต่ป้าขอเติมหน่อย เติม น้ำตาลนิดนึง ครึ่งช้อนชา แล้วก็ เติมน้ำมะขามอีกนิดนึง ช้อนนึงเนาะกะเอา ป้าว่าก็อ่อนอยู่ ยำอย่างละหน่อย ป้ารอมันสุกมันยังไม่สุก มันยังไม่นิ่มนะ เดี๋ยวขอชิมอีกที ชิมจนได้ที่เราแหละ อร่อยแล้ว จ้ะ ก็จะประมาณนี้แหละแกงป้า เสร็จแล้วจ้า แกงกะหรี่ไก่ป้า เสร็จแล้ว ป้าไม่ได้ตักแล้ววันนี้ ถ้าคลิปนี้ชอบหรือถูกใจได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอบใจจ้า